สือดำนี่ซ้ายนี่ถือว่าหนักแรงเลยนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางเอาเริ่มจะจับได้แล้วครับชุดนี้เพชรนาคาล็อกได้ปล้ำได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับเพชรนาคาพยายามจะเบียดจะเร่งปล้ำในถือว่าเสือดำเองทีมงานนี่ก็บอกนะครับ
ปล้ำได้โอ้โห วงในเลย
ให้เพชรนาคาเอาละครับพยายามจะเบียดเร่งเกมวงใน
มีลูก ซ้ายได้สวยๆครับ
ทีเด็ด
กว่าจะถึงตัวนี่เสือดำแกไปก่อนนะครับมีถีบขวามีเนี่ยครับมาเดินแล้วต้องชิงออกน้ำเอานี่ครับมาต่อยลำตัวมา
มี
ตัวเลยนะครับต่อยลำตัวโอ้ออกได้หนักๆแรงๆเหมือนกันแต่เสือดำไม่ตกใจดูครับออกซ้ายออกขวาลูกเตะซ้ายแทงซ้ายลุยนะครับทีม
จิ้มไป
ไหนก็มี
งานต้องสั่งเดินให้เร็วนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดก่อนนี่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันเอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้โอ้เสียงเชียร์นี่มาแล้วครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องอย่างที่บอกครับ
นี่ โดนไปก่อนนะครับกว่าจะไปถึงตัวกว่าจะเข้าในปล้ำตีเข่าได้เนี่ยแหละครับออกซ้ายออกขวานี่ครับซ้ายดีดมาเอากำปั้นแทนไทยณรงค์กุลครับเตรียมที่จะรับรางวัลค่ายหนังเนรมิตหนังฟิล์มด้วยนะครับ
ดูว่า
ลุ้นมันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไวไม่เกิน
ประเดิม
หนึ่งถึงสาม นาทีตามความเป็นจริงเล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่